สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Relax Tarot 99 นะคะ สำหรับวันนี้เราจะมาเปิดไพ่ใน Random ที่ว่า คุณมีสิ่งใดที่ใครๆเห็นแล้วอยากจะเป็นเหมือนกับคุณ มา เดี๋ยวเรามาดูกัน ดูความเป็นตัวตนของคุณ ที่คนอื่นๆมีความรู้สึก อยากจะเป็นให้ได้เหมือนกับคุณอ่ะ คุณจะต้องเป็นคนที่มีความพิเศษอะไรเฉพาะจุด เฉพาะด้าน มันจะต้องเป็นพลังงานของคนที่มีความสามารถเฉพาะตัว ซึ่งคนอื่นไม่สามารถที่จะเลียนแบบได้ง่ายๆ มาดูกันนะคะ ขอดูความเป็นตัวตนของคุณก่อนเลยค่ะ มา พลังงาน Five of Pentacles ขึ้นใบแรกนะคะ คุณเป็นคนที่มีความหนักแน่นขั้นสุด หนักแน่นมาก เปลี่ยนใจคุณยากนะ ถ้าคุณได้ตัดสินใจอะไรลงไปแล้ว เหมือนกับว่า คือคุณต้องคิดมาดีแล้วอะ คิดมาละเอียด ไตร่ตรองมาแบบถี่ถ้วนแล้ว พลังงานชาวธาตุดินขึ้นใบแรก Wheel of Fortune คุณเป็นคนที่มีสิ่งดีๆ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ข้างบนคอยปกป้องคุ้มครอง ทั้งที่คุณอาจจะมองไม่เห็น แต่คุณสัมผัสและรู้สึกได้ว่าชีวิตคุณอ่ะ มันจะมีเหมือนปาฏิหาริย์ดีๆอะค่ะ คอยเข้ามารองรับแล้วก็ support เวลาที่คุณเจอปัญหา เวลาที่คุณรู้สึกท้อแท้อะไรอย่างเงี้ย คุณจะนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือ นึกในใจอะไรอย่างเงี้ย คุณจะขอพรอ่ะ ขอให้ท่านช่วย ซึ่งชีวิตคุณมันก็ผ่านวิกฤตมาได้ครั้งแล้วครั้งเล่า เพราะความรู้สึกของคุณนี่แหละ เพราะคุณนึกถึงครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณ หรือแม้กระทั่งฟีลแบบ บางท่านก็ อะไรอะ นึกถึงบรรพบุรุษที่เสียไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย นึกถึงบุญกุศลที่คุณได้ทำอะค่ะ ซึ่งถึงคุณไม่นึกถึงอะคุณก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองคุณอยู่ตลอดเวลา คุณอาจจะไม่รู้นะ โอ้ King of Pentacles คุณเป็นคนที่ คือบุคลิกของคุณนะคะ หน้าไพ่มันชัดนะ บุคลิกอย่างเงี้ยคือมันเป็น feel ของคนที่เป็นผู้นำอะ คุณเป็นคนฉลาดมากเลยนะ เป็นคนที่เหมือนกับ รู้เขารู้เราอะค่ะ เป็นคนที่อ่านเกม เป็นคนที่เข้าใจชีวิต เป็นคนที่สามารถรับมือ กับทุกๆสถานการณ์หรือทุกๆปัญหาที่ชีวิตคุณเจอ เป็น feel ของคนที่ต้องคอยแก้ปัญหาทั้งของตัวเองแล้วก็ของคนอื่นที่แน่ๆคุณเป็นคนฉลาดบุคลิกอย่างเงี้ย ดูหน้าไพ่คุณสิ คุณไม่ธรรมดานะ เอาตรงๆ เป็นคนหัวดีเนี่ยไพ่ความฉลาดขึ้นมาอีกละ Page of Wands ความคิดความอ่านคุณเนี่ย ดูแบบ ดูล้ำ คุณอาจจะเรียนมาอีกอย่างหนึ่ง แต่สามารถทำได้อีกอย่างหนึ่ง โดยที่คุณ อาจจะเป็น feel ของคนที่ศึกษาค้นคว้าด้วยตัวเองด้วยนะ อาจจะไม่ใช่ feel ของคนที่จบจากสถาบันอะไรเลยก็ได้นะ คือคุณอาจจะเป็น feel ของคนที่ทำงานไปด้วย เรียนเพิ่มเติมไปด้วยอะค่ะ สมัยนี้มันเรียนได้ ทุกอย่างอยู่แล้ว เท่าที่คุณอยากรู้อะไม่รู้อะไรเราก็ search อากูใช่ไหม มันก็สามารถต่อยอดความรู้ของคุณได้ คุณเป็นคนมีไอเดียใหม่ๆ ไอเดียเจ๋งๆอะ ซึ่งคนอื่นๆเขาเห็นคุณใช้ชีวิต เขาก็ลองทำเหมือนคุณนะ แต่เขาทำแล้วมันไม่ work เหมือนคุณอะมันไม่ประสบความสำเร็จอะค่ะ คือสามารถเลียนแบบคุณได้ แต่จะ สำเร็จได้อย่างที่คุณทำไหม มันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง บางคนก็แม้แต่คิดอะยังทำไม่ได้เท่าคุณเลย พลังงานพูดง่ายๆ คุณเป็นคนฉลาด คนฉลาดเรียนรู้ได้ทุกอย่างค่ะ Four of Swords คุณเป็นคนรู้จังหวะนะ คือคำว่ารู้จังหวะในที่นี้คือเป็นคนที่รู้ จังหวะรุก จังหวะรับ รู้อะไรควรลุย รู้อะไรควรนิ่ง ดูสถานการณ์เป็น พลังงานอย่างนี้ฉลาดมาก แล้วก็เป็น feel ของคนที่ คือถ้าชีวิตคุณเจอปัญหา สิ่งแรกที่คุณจะทำคือคุณจะนิ่งก่อน ตีโจทย์ให้แตก มองปัญหาให้ออกว่าปัญหามันเกิดจากอะไร แล้วก็ไปแก้ที่ต้นเหตุ ไม่ใช่แก้ที่ปลายเหตุ คุณเลือกที่จะนิ่ง พลังงานของคุณนะ คือไม่รีบผลีผลามอะค่ะ แล้วยิ่งถ้าเป็นเรื่องคอขาดบาดตายเนี่ย โอ้โห คุณยิ่งแบบใจเย็นสุดๆอะ แต่ไม่ใช่ว่า feel เจอคนประสบอุบัติเหตุแล้วไม่ลงไปช่วยอะไร เห็นแล้วไม่โทรแจ้ง ไม่ใช่นะ มันไม่เหมือนกันนะคะ คือกำลังจะยกตัวอย่างให้ฟังว่า เวลาชีวิตคุณเจอปัญหา เจอเรื่องอะไรที่มันไม่ดีอะ คุณเลือกที่จะตั้งสติก่อน คุณจะไม่ใจร้อนผลีผลามรีบกระโจนลงไปในปัญหา คุณจะดูก่อน เหตุเกิดจากอะไร ต้นเหตุมันเป็นเพราะอะไรอย่างเงี้ย จะสามารถจับจุดปัญหาได้ แล้วก็ไปแก้ที่จุด พลังงานเป็นคนสุขุมอะค่ะ เป็นคนที่แบบ ใจเย็น พลังงานอย่างนี้ค่อนข้างดีนะคะ Ten of Pentacles คุณน่าจะเป็นชาวธาตุดิน ไพ่ธาตุดินคุณขึ้นหลายใบมากเลย แล้วขึ้นแบบไพ่ใหญ่ทั้งนั้น เป็นคนที่รักครอบครัวมากนะ คุณทำทุกอย่าง ยอมเหนื่อยยอมอะไรเนี่ย เพื่อความมั่นคงแล้วก็มั่งคั่ง ในครอบครัวของคุณนะคะ ครอบครัวในที่นี้ได้หมด สามีภรรยา พ่อแม่พี่น้องได้หมด ถ้าคุณเป็น feel คนโสด แต่ที่แน่ๆคุณเป็นคนที่ทำเพื่อคนอื่น นึกถึงคนอื่นก่อนตัวเองเสมอ แล้วก็ทำเพื่อครอบครัว แล้วก็ โฟกัสที่ความมั่นคง คุณเป็น feel ของคนที่ มีความพอดีในตัวสูงนะ แต่ดวงคุณเนี่ยน่าจะมีเยอะด้วย คือคุณอ่ะพอใจในสิ่งที่คุณมีอ่ะยิ่งคุณเป็นคนแบบเนี้ย ข้างบนท่านยิ่งแบบว่า เหมือนกับอยากจะให้คุณน่ะได้มากกว่านั้น ด้วยความที่คุณมีความแบบพอประมาณในตัวเองอะค่ะ คุณมีสิ่งใดที่ใครๆเห็นแล้วอยากจะเป็นเหมือนกับคุณ คุณเป็นคนที่ฉลาด มากเกินกว่าคนอื่นๆที่คุณใช้ชีวิตในสังคมอยู่ คนอื่นเขาก็ฉลาดนะ เขาพยายามดูคุณเป็นตัวอย่าง เขาพยายามมองรูปแบบการใช้ชีวิตของคุณ แล้วเขาก็พยายามเลียนแบบ ทำเหมือนคุณ แต่ ศักยภาพเขาไม่ได้ไง เขาทำแล้วเขาไม่ work อย่างที่บอก เขาทำแล้วผลตอบรับมันไม่ดีอ่ะ มันไม่เหมือนคุณอ่ะ มันไม่ประสบความสำเร็จอ่ะ ซึ่งอันนี้มันต้องยอมรับในศักยภาพของตัวคุณ ซึ่งคุณก็ไม่ได้ไปข่มไปเบ่งไปอะไรนะ คุณก็ใช้ชีวิตของคุณปกติอะแต่คนเหล่านี้ ยิ่งพยายามอ่ะยิ่งแบบว่า เอ๊ะทำไม คนเหล่านี้ก็ตั้งคำถามให้ตัวเองนะว่า เอ๊ะทำไมถึงทำเหมือนคุณไม่ได้อะคุณก็แบบ คุณก็คน ฉันก็คนอะไรอย่างเงี้ย ความรู้เราอาจจะเท่ากัน ดีไม่ดีคนที่เลียนแบบคุณนะ คนที่อยากจะเป็นเหมือนคุณเนี่ย อาจจะเรียนจบสูงกว่าคุณด้วย แต่ความสามารถหรือว่าการดำรงชีวิตอ่ะ มันไม่สามารถจะเป็นแบบอย่างที่ดีได้อย่างที่คุณทำ ทั้งๆที่คุณด้อยกว่า คุณอาจจะด้อยกว่าในทุกเรื่องเลย ฐานะ ความรู้ด้อยกว่า แต่การดำรงชีวิต การเป็นตัวอย่างที่ดีให้คนรอบข้างเห็นน่ะ คุณกลับทำได้ดีกว่าคนที่ โปรไฟล์ดีกว่าคุณ อาจจะเป็น feel ญาติพี่น้องคุณก็ได้นะคะ อาจจะญาติห่างๆก็ได้นะ คือมันจะเกิดข้อเปรียบเทียบอัตโนมัติ โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องพูดคนอื่นๆที่เขารู้จักคุณแล้วก็คนที่อยากจะเก่งเหมือนคุณอ่ะ เขาจะเปรียบเทียบเองโดยอัตโนมัติอ่ะ โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไร ซึ่งคุณก็ใช้ชีวิตของคุณไปเรื่อยๆอ่ะ ซึ่งคนเหล่านี้ก็จะรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไม ทำไม จะมีแต่คำว่าทำไมในหัวค่ะ The Empress โอ้โห ไพ่คุณขึ้นดีอ่ะ คุณเป็นคนวันศุกร์หรือเปล่าเนี่ย คุณเป็นคนวันศุกร์หรือว่าวันพฤหัสหรือเปล่าคะ ไพ่คุณขึ้นดีมากเลยนะ คุณเป็น feel ผู้ให้จริง ไพ่ใบนี้ขึ้นมา confirm feel ผู้ให้1,000,000%เลย มีความอบอุ่นในตัวสูง มีความละมุนสูง พลังงานอย่างนี้มีแต่คนอยากได้ค่ะ โอ้โห พลังงานไพ่นักสู้ Ace of Swords คุณเป็นคนเก่งมากเลยนะ ถ้าคุณเป็นสายนักกีฬาเนี่ย คุณลงแข่งอะไรคุณชนะหมดเลย ไพ่อย่างนี้คือไพ่คนที่ยืนหยัดด้วยตนเอง พึ่งใครไม่ได้ แต่ถ้าคุณแบบมั่นคง ถ้าคุณแข็งแรงอ่ะ จะมีแต่คนมาขอความช่วยเหลือจากคุณ มาพึ่งคุณ มันจะเป็น feel อย่างนี้ ตัวคุณอ่ะพึ่งใครไม่ได้ พลังงานอย่างนี้ต้องเก่งและแกร่งอะค่ะ แกร่งมากด้วย โค่นคุณยากอ่ะ คุณเกิดมาเพื่อเป็นที่หนึ่ง แล้วสำเร็จด้วยนะ โดยเฉพาะเรื่องงาน การสู้ชีวิต feel อย่างเงี้ย ส่วนใหญ่ชีวิตจะประสบความสำเร็จได้ด้วยตนเอง ถึงพ่อแม่จะมีทรัพย์สมบัติมาให้ แต่คุณก็จะออกมาสร้างเนื้อสร้างตัวคุณด้วยน้ำพักน้ำแรงคุณเอง โดยที่ไม่ไปแตะสมบัติของพ่อแม่นะ แต่ส่วนใหญ่นะคะ feel อย่างนี้ค่อนข้างที่จะอยู่ในฐานะกลางๆซะมากกว่า มันเหมือนเป็นบททดสอบอะความแกร่งของคุณอะคุณจะสามารถลุย คุณจะสามารถเอาชนะอุปสรรคอะไรใด ๆ ได้ไหม ซึ่งคุณทำให้เห็นแล้วว่าคุณทำได้ พลังงานค่อนข้างเป็น feel คนเก่งอะไพ่ใบนี้ขึ้นมาการันตี คุณเป็นคนเก่งมาก ใช้คำว่าเก่งมากได้เลย ไม่ใช่เก่งธรรมดานะคะ เก่งมากๆ เก่งจนหลาย ๆ คนรู้สึกกลัวแล้วก็ยอมคุณอะด้วยความที่คนเหล่านั้นพยายามจะทำเหมือนคุณ ลอกเลียนแบบคุณ พยายามจะจับจุดคุณให้ได้ ด้วยความที่คนเหล่านั้นก็คิดว่าตัวเองก็มีดีอะค่ะ ซึ่งไม่ผิดนะ คนเรามันเข้าข้างตัวเองโดยอัตโนมัติอยู่แล้ว ซึ่งเป็นเรื่องปกติ แต่ด้วยความที่ก็ลองผิดลองถูกหลายครั้งแล้วก็ยังไม่สามารถที่จะเก่งได้เท่าคุณน่ะ แสดงว่าคุณจะต้องเป็นคนที่ หัวดีในระดับหนึ่งเลย หัวดีทั้งๆที่คุณไม่ได้เรียนมาสูงอะ คุณมาต่อยอด คุณมาเก็บเกี่ยวจากประสบการณ์ชีวิตล้วนๆ คุณมาเรียนเพิ่มเติมเอาตอนที่คุณทำมาหากิน ตอนที่คุณทำงานเลี้ยงตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละค่ะที่คุณมีแล้วใครๆเห็นแล้วก็อยากจะเป็นเหมือนกับคุณอะ แล้วก็พยายามแล้วด้วย พยายามก๊อปปี้คุณ พยายามลอกเลียนแบบคุณ พยายามเก็บทุกรายละเอียดของคุณ ที่จะมาทำให้เขาหรือเธอได้รับคำชื่นชมจากบุคคลอื่นๆน่ะ เหมือนอย่างที่คนอื่นๆพูดชื่นชมคุณน่ะ คนเหล่านี้ก็อยากได้เหมือนกัน แต่ยิ่งทำยิ่งดูต่าง ยิ่งทำยิ่งเกิดข้อเปรียบเทียบอะค่ะ คือความพิเศษในตัวคุณน่ะ คุณแค่เป็น feel ของคนที่คิด แล้วก็หวังดีให้คนอื่นเสมอ เหมือนกับว่าคุณจะโฟกัสนึกถึงคนรอบข้างคุณก่อน คุณไม่ได้นึกถึงตัวเองเป็นหลัก คุณทำเพื่อให้คนอื่นอย่างเงี้ย คุณเป็น feel ของคนมีความรับผิดชอบสูงนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่แบบว่าทำงานเหนื่อยมาก คือเหนื่อยของคุณเนี่ย แต่คุณไม่เคยบ่นอะ ไม่เคยเอาความเหนื่อย ไม่เคยเอาความเครียดอะไประบายให้คนที่คุณห่วงใยอะต้องมาทุกข์ใจด้วย แต่สิ่งที่คุณให้ก็คือว่า ส่งเสียเลี้ยงดูอะไรอย่างเงี้ย คือคุณจะเอาแต่ด้านดีๆอะค่ะ ไปให้คนที่คุณรักอะได้สัมผัสได้รับรู้ ซึ่งความทุกข์ความเศร้าความเหนื่อยความเสียใจคุณก็เลือกที่จะเก็บไว้คนเดียว เลือกที่จะเป็นคนที่แบกรับในด้านไม่ดีสิ่งไม่ดี ตรงนี้ก็คือการเสียสละแหละ ซึ่งคุณทำแล้วคุณก็ไม่ใช่ feel ของคนที่ทำแล้วแบบจะต้องประกาศให้โลกรู้ด้วยนะ พลังงานธาตุดินเนี่ยคือคนที่นิ่ง เก็บทุกอย่างนิ่งมั่นคง หนักแน่น ไม่เปลี่ยนแปลง ในทุกๆเรื่อง คือถ้าได้โฟกัสอะไรตัดสินใจอะไรค่อนข้างที่จะเปลี่ยนยาก เพราะก่อนที่คุณจะตัดสินใจคุณคิดทบทวนไตร่ตรองถี่มาแบบถี่ถ้วนละเอียดยิบแล้วอะ ซึ่งคุณชั่งน้ำหนักแล้วว่าข้อดีข้อเสียเท่าไหร่ พลังงานอย่างนี้จะต้องเป็นคนที่รู้เป้าหมายในการดำรงชีวิตอะค่ะ คุณรู้ว่าคุณอยากจะใช้ชีวิตในรูปแบบใด คุณต้องถามตัวเองก่อน คือคุณเป็นคนที่มีเป้าหมายไง ที่แน่ๆก็คือคุณจะทำให้ชีวิตของคุณเองอะมีความมั่นคงให้ได้มากที่สุดเท่าที่คนคนหนึ่งอะจะมีศักยภาพทำได้ คุณไม่ได้มองว่าตัวเองสูงส่งนะ คุณก็เป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งอะแต่ด้วยความที่คุณจิตใจดีทำเพื่อคนรอบข้างทำเพื่อบุพการีของคุณทำเพื่อพี่น้องของคุณ เอาง่ายๆนะ ถ้าพี่น้องคุณขอความช่วยเหลือในเรื่องการเงินอะติดต่อคุณเนี่ยได้ทันทีอะพูดง่ายๆเนี่ยไพ่ใบนี้มันขึ้นอะคุณมีทั้งคิงแล้วก็เทนไม่ธรรมดานะ คุณสามารถ support ได้อะทั้งๆที่คุณก็ไม่ได้มี คุณอาจจะไม่ได้มีเยอะนะ แต่คุณสามารถ support ให้น้องคุณได้อะแค่นี้น้องคุณก็รู้สึกซึ้งแล้ว คือแบบว่าอุบิเหตุทีไรนึกถึงคุณอย่างเงี้ย พี่น้องคุณอะค่ะ แล้วคุณก็ไม่เคยทวงไม่เคยอะไร เพราะคุณเป็น feel ผู้ให้ไงขึ้น The Empress เนี่ย คุณเป็น feel ผู้ให้จริงๆ เกิดมาเพื่อให้คนอื่น เกิดมาเพื่อเป็นที่พึ่งให้คนอื่นเนี่ยแหละ สิ่งตรงนี้แหละ ที่คนอื่นๆพยายามเลียนแบบคุณทำยังไงก็ทำไม่ได้ เพราะคนอื่นๆไม่ได้มีความรู้สึกที่อยากจะทำเพื่อคนอื่นจริง ๆ เท่าคุณไง แต่คุณเนี่ยทำเพื่อคนอื่นจริงๆ เพราะว่าดวงคุณมันเกิดมาเพื่อที่จะต้องเป็นที่พึ่งให้คนอื่น แล้วคุณก็พึ่งใครไม่ได้ไพ่ใบนี้มันขึ้น คุณพึ่งใครไม่ได้ มีแต่คนอื่นจะมาพึ่งคุณ เพราะคุณเก่งอะค่ะ ต้องยอมรับในความเก่งของคุณ แล้วคุณก็เป็นที่พึ่งให้ใครต่อใครได้ คุณพิสูจน์ให้เห็นโดยการใช้ชีวิต คนเหล่านั้นถึงรู้สึกว่าทำไม เพราะคนเหล่านั้นยังไม่เข้าใจแล้วว่าไอ้การที่คุณทำเนี่ย เขาเรียกว่าอะไร คือคุณทำด้วยความบริสุทธิ์ใจอะค่ะ คุณไม่ได้ทำเพื่อสร้างภาพให้คนอื่นมามองว่าคุณเป็นคนดี ความดีเนี่ย คนในครอบครัวคุณเขาจะสัมผัสได้เองจากตัวคุณ โดยที่คุณไม่ต้องป่าวประกาศ แล้วคนในครอบครัวคุณนี่แหละที่คุณคอย support ช่วยเหลือนี่แหละ หรือแม้กระทั่งเพื่อนฝูงคุณอะที่คุณ support ช่วยเหลือ ก็จะเป็นกระบอกเสียงให้คุณเองอะโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลย เพราะคุณช่วยด้วยความบริสุทธิ์ใจจริงๆไง คุณไม่ได้ช่วยเพราะว่าอยากจะให้คนอื่นมายกย่องคุณ พลังงานนะคะ แต่คนที่พยายามอยากจะเป็นเหมือนคุณอะอยากที่จะได้รับคำชมเชยเหมือนคุณบ้างอะคนเหล่านั้นเขาไม่ได้บริสุทธิ์ใจในการที่จะทำเท่าคุณ ขอใช้คำนี้นะคะ มันจะได้ดูกลางๆ เพราะว่ามุมมองความคิดในการดำรงชีวิตของแต่ละท่านก็ไม่เท่ากัน ในอดีตคุณอาจจะเป็นคนนิสัยอีกแบบหนึ่งเลยนะ แต่ปัจจุบันเนี่ยคุณเป็น feel ของคนที่เป็นผู้ให้ เกิดมาเพื่อเป็นที่พึ่งให้คนอื่น ไพ่ใบนี้มันขึ้นมันชัดเลยอะพลังงานอย่างนี้คือคนที่เกิดมาเพื่อให้คนอื่น ฉะนั้นคนที่จะให้คนอื่นได้คุณก็ต้องมี แล้วมีเยอะด้วย คุณถึงจะให้คนอื่นได้ เหมือนดวงคุณมันต้องให้อะแล้วคุณก็รู้ เมื่อก่อนคุณอาจจะไม่เข้าใจนะ แต่ตอนนี้คุณ get ละ ด้วยความที่ชีวิตคุณมันก็เจอเรื่องราว เจอเหตุการณ์ เจออะไรมาเยอะอะค่ะ ในระดับของคุณเลยอะพลังงาน เป็น feel ของคนที่ชีวิตมีทั้งสุขและทุกข์ปะปนมาหมดอะแต่ต่อไปนี้ชีวิตคุณจะมีทุกอย่างเท่าที่คุณต้องการเลยนะ เอาจริงๆ เพราะว่าไพ่ Wheel of Fortune ขึ้นเนี่ย แล้ว Wheel of Fortune สำรับเนี่ยมันเป็นแสงสว่างอะค่ะ มันเป็นพลังงานที่แบบว่า มันไม่มีหมดอะคุณดูไพ่สิ แล้วไพ่สองใบนี้ค่อนข้างลิงก์กันเลยนะ เอาแค่ ten พอนะ ไม่เอาระดับ king หมายถึงว่า10เหรียญอะคุณมีถึง king เหรียญเลยนะคะ แต่นี่มองแค่10เหรียญก็พอละ แค่นี้ชีวิตคุณก็แบบเหลือกินเหลือใช้แล้วค่ะ คุณจะเป็นเศรษฐีนะ ใช้คำนี้ได้เลยเอาจริง ๆ มันจะมีจังหวะช่วงหนึ่งนะคะ ที่ชีวิตคุณจะแบบ ขึ้นสูงสุดอะคุณจะมีเท่าที่ใจคุณต้องการ พลังงานนะคะ แล้วก็ต้องอยู่ที่พื้นบุญคุณด้วยนะ แต่มองหน้าไพ่คุณแล้วมีเยอะค่ะ การันตีเลย Wheel of Fortune ไพ่ใบนี้ขึ้นที่คุณแสดงว่าคุณเกิดมาเพื่อเป็นคนที่กำหนดโชคชะตาตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่จะต้องมาเป็นแสงสว่างให้คนในครอบครัวของคุณ คนที่มีบุญกรรมสัมพันธ์กับคุณ ไม่ว่าจะด้านใดก็ตาม จะคู่อริคุณหรือว่ามิตรของคุณก็ได้หมด เพราะว่าทุกอย่างมันต้องสัมพันธ์กัน ทั้งมิตรแล้วก็ศัตรู ซึ่งก่อนหน้านั้นคุณอาจจะไม่เข้าใจ แต่ตอนนี้คุณเข้าใจละไพ่ใบนี้อยู่กับคุณ ฉะนั้นดวงคุณเกิดมาเพื่อชนะ เพื่อเป็นที่หนึ่ง เพื่อเป็นผู้นำ เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดี คุณต้องดำรงตนแล้วก็ใช้ชีวิตบนทางที่ดีที่ถูกที่ควรต่อไปนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้แรนดอมนี้ ขอบคุณมาก ๆสำหรับทุก ๆ การกดติดตามไลค์แชร์นะคะ ถือว่าเป็นกำลังใจให้กับหมอการเป็นอย่างยิ่ง ขอพระคุ้มครอง ขอบุญรักษา ขอเทวดาปกป้องทุกคนแล้วก็ทุกท่าน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ